This is Earth Radio. And now here's human music.
และวันนี้นะคะจะพาทุกคนมาพบกับรถอีกหนึ่งรุ่นค่ะของค่ายยักษ์ใหญ่อย่าง Audi รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะคะรุ่นยอดฮิตรุ่นยอดนิยมและขายดีที่สุดใน
Yes.
Audi จะเป็นรุ่นไหนไปไม่ได้เลยค่ะกับ Audi TT Coupe สี่สิบห้า ที เอฟ เอส ไอ S Line นะคะชื่อยาวนิดนึงนะคะแต่ว่าวันนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าความสวยมาแบบจัดเต็มมากเลยนะคะทำไมรุ่นนี้ถึงขายดีเพราะอะไรเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ กับหล่อสุด เอ้ย สุดหล่อของเราในวันนี้นะคะ ขอเรียกสั้นๆว่าเจ้าตัว Audi TT Coupe S Line ค่ะ คันนี้นะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับตัว Mercedes-Benz แล้วนะคะ ก็จะอยู่ใน Type C ค่ะ ที่เป็น C Class Coupe นะคะ แต่รุ่นนี้ค่ะ การดีไซน์ของเขาค่ะ มีความโดดเด่นนะคะ ให้อารมณ์ความเป็นสปอร์ตโฉบเฉี่ยวนะคะ จะเห็นได้ชัดค่ะ จากลายเส้นของตัวรถนะคะ ตัวสันเนี่ยเขาจะมีความเฉียบคมเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ และคันนี้ต้องบอกว่าสวยเนียบกริบนะคะ สภาพใหม่มากตัวรถเป็นปี สองพันสิบเก้า กับเลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่น กิโลเมตร มาในราคาเพียงแค่ สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท โดดเด่นตั้งแต่กระจังด้านหน้าค่ะ เขาก็จะเป็นลายแบบรังผึ้งนะคะ จะเป็นลายแบบนี้เลย เป็นสีไทเทเนียมแบล็กนะคะ สวยงามมาก แล้วก็มีการตกแต่งเพิ่มเติมด้วยโลโก้ตรงนี้ที่เป็นสีห่วงนะคะ ปกติจะเป็นสีเงิน แต่ว่าคันนี้ได้เป็นสีดำเงาแบบนี้เลย แล้วก็ด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับกันชนด้านล่าง ที่มีการตกแต่งเพิ่มเติมปกติเนี่ยจะเป็นสีเทาด้านนะคะ แต่ว่าตัวนี้ค่ะ แต่งเพิ่มมาแล้วเป็นสีดำเงาเช่นกันนะคะ รวมถึงสเกิร์ตด้านข้างด้วยค่ะ สอดรับเข้ากับตัวรถที่เป็นสีขาวได้อย่างดีเลยทีเดียว และไฟหน้าของเขาดีไซน์ต้องบอกว่าสุดโฉบเฉี่ยวมากเลยนะคะ ถ้าเปรียบเป็นสาวๆ คือเป็นแบบสาวหมวยโฉบเฉี่ยวอะไรประมาณนี้นะคะ ไฟตัวนี้ก็จะเป็น แอล อี ดี นะคะ จะมีไฟ Daytime Running Light แล้วก็ Cornering Light ค่ะ ที่สามารถปรับเลี้ยวโค้งตามพวงมาลัยได้นะคะ แค่ไฟก็แบบโฉบเฉี่ยวมากแล้วนะคะ ล้อปกติตัว Standard นะคะ ปี สองพันสิบเก้า จะได้ล้อแม็กแค่ สิบเจ็ด แต่ว่าคันนี้เนี่ยมีการเพิ่มเติมออปชันขึ้นมานะคะ มูลค่ากว่าแสนบาทเลย ก็คือจะได้ล้อค่ะที่เป็นล้อลายใหม่นะคะ เป็นลายปี สอง พันยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ สวยมาก แล้วก็ในส่วนของด้านข้างค่ะ ก็จะเห็นถึงสัญลักษณ์ S Line นะคะ บ่งบอกว่าคันนี้มาพร้อมกับชุดแต่ง S Line นะคะ รอบคันเลยทีเดียว และก็ยังมีการตกแต่งเพิ่มเติมค่ะ ด้วยกระจกมองข้างค่ะ ที่เป็นสีดำแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านบนค่ะ ก็มีการแต่งเพิ่มเติม หลังคาของคันนี้ก็ถูกแรปด้วยสีดำแบบนี้เลยนะคะ สีดำกับสีขาวนะคะ ต้องบอกว่าตัดกันคือเข้ากันแล้วก็ลงตัวมากๆเลยนะคะ ด้านข้างนะคะก็จะเห็นประตูค่ะ จะมีขนาดใหญ่แล้วก็กว้างมากนะคะ ด้านในเนี่ยนั่งสบายแบบแน่นอนเลยทีเดียวนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับตัวคูเป้ค่ะ นี่เลยกระจก frameless นะคะ กระจกไร้ขอบ และแน่นอนตัวคูเป้หลังคาก็จะมีความลาดเอียงจรดฝาท้ายกระโปรงแบบนี้เลย และฝาถังน้ำมันค่ะ ต้องบอกว่าเท่มากนี่เลยนะคะ เป็นสีอลูมิเนียม แล้วก็เขียนสัญลักษณ์ว่า ที ที แบบนี้นะคะ และนอกจากนั้นนี่ค่ะ ไฟ แอล อี ดี ก็จะเป็นแบบเต็มรูปแบบแบบนี้เลย แล้วก็ให้ความส่องสว่างได้อย่างชัดเจน เส้นเนี่ยเฉียบคมเหลือเกิน และก็ยังมีวิงนะคะที่ติดมาให้จากโรงงานเลย ซึ่งตัววิงนี้นะคะ เวลาที่เราขับรถด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะคะ ตัววิงนี้เนี่ยก็จะยกขึ้นเองแบบอัตโนมัติ เพื่อช่วยในเรื่องของการยึดเกาะถนนได้เป็นอย่างดีค่ะ จะเห็นสัญลักษณ์ Quattro ตรงนี้นะคะ ก็คือบ่งบอกค่ะว่ารถคันนี้ขับเคลื่อนแบบสี่ล้อนั่นเองนะคะโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดรถที่เป็นรุ่นคูเป้นะคะ เราจะเห็นได้น้อยมากนะคะสำหรับการขับเคลื่อนแบบสี่ล้อ รุ่นนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยทีเดียวที่สมรรถนะแบบจัดเต็มนะคะ เพราะว่าคันนี้ค่ะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินค่ะ ขนาด สองพัน ซีซี ให้กำลังสูงสุดถึง สองร้อยสามสิบ แรงม้า และนอกจากนี้ก็ยังมีการตกแต่งเพิ่มเติมตัวโลโก้นะคะ นี่สีห่วง แล้วก็ตัว ที ที เนี่ยก็คือจะลงด้วยสีดำแบบนี้แล้ว และด้านล่างมาพร้อมกับ diffuser นะคะ ที่เป็น สอง ท่อแบบนี้ใช้งานได้จริงนะคะ ต้องบอกเลยว่าดีไซน์ของตัว Audi เนี่ยค่อนข้างที่จะเฉียบคมนะคะ สปอร์ตสะกดทุกสายตาอย่างแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่เก็บสัมภาระ Audi ที ที Coupe คันนี้กันเลยค่ะ นี่ค่ะก็เปิดง่ายๆนะคะ แบบนี้แต่ค่อนข้างที่จะหนักนิดนึงนะคะ นี่เปิดเข้ามาค่ะ การเก็บสัมภาระนะคะสำหรับสองคนเนี่ยก็คือเก็บได้แบบสบายๆเลยทีเดียว จะเป็นกระเป๋าใบใหญ่หนึ่งใบ หรือว่าใบเล็กสองใบก็ทำได้ดีเลยทีเดียวค่ะ แต่ถ้าใครขนของมากกว่านั้นนะคะ ก็ยังสามารถพับเบาะหลังได้อีกด้วยนะคะ สำหรับใครที่สนใจรถรุ่นนี้อยู่นะคะ สแกน คิว อาร์ Code มุมขวามือของท่านผู้ชมตอนนี้ได้เลยนะคะ เชื่อว่ารถคันนี้เนี่ยอยู่ไม่นานแน่นอนค่ะ รีบสแกนกันเลยนะคะ การดีไซน์ของเจ้าตัว Audi ที ที Coupe นะคะ ก็ไม่ได้มีความหรูหราเลยนะคะ เน้นความเป็นสปอร์ตแบบเต็มสูบเต็มรูปแบบเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนี่ค่ะ คอนโซลด้านหน้านะคะ โอ้โห ก็จะเหมือนแบบอยู่บนเครื่องบินเลย รวมถึงช่องแอร์คันนี้มีการตกแต่งเพิ่มเติมค่ะ จะมีสีแดงๆตรงในวงกลมแบบนี้นะคะ ทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นค่ะ และสิ่งที่เมย์ชอบมากนะคะสำหรับรถคันนี้เลยก็คือในเรื่องของแอร์ค่ะ จะเป็นทรงกลมแบบนี้นะคะ เหมือนเราอยู่บนเครื่องบิน แล้วก็ยังสามารถปรับนะคะ แรงดันลมนะคะ รวมถึงอุณหภูมิค่ะ ออกแบบมาได้แบบเรียบง่ายแต่ว่าลงตัวนะคะ ออปชันอาจจะไม่ได้หวือหวา แต่ว่าใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันเลยทีเดียว และในส่วนของพวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัย สาม ก้านท้ายตัดนะคะ พร้อมโลโก้ Audi เท่ๆแบบนี้เลย และหน้าจอของเขาค่ะ ก็จะมีหน้าจอเดียวนะคะ อยู่ที่ตรงคนขับค่ะ หน้าจอเนี่ยจะมีความลึกนะคะ แล้วก็จอเนี่ยจะมีขนาดใหญ่ถึง สิบสองจุดสาม นิ้วเลย จะเป็นแบบ Full Digital นะคะ สีสันสดใสมองเห็นได้แบบคมชัดเลย และก็ยังรองรับ Navigation นะคะ สามารถเชื่อมต่อ ยู เอส บี Bluetooth ได้เลยนะคะสำหรับรถคันนี้ และก็ยังมีในส่วนของ Drive Selection นะคะ สามารถปรับรูปแบบการขับขี่ค่ะได้ถึง ห้า รูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น Efficiency Comfort Auto Dynamic นะคะ แล้วก็ Individual ค่ะ สามารถปรับได้ตามความต้องการของผู้ขับขี่ได้เลยนะคะ และเบาะก็เป็นเบาะแบบทรงสปอร์ตแบบนี้เลย แล้วก็ตรงกลางจะเป็นตัว Alcantara นะคะ เป็นเบาะหนังกลับ ซึ่งจะอยู่ในรถที่เป็นแบบรถซูเปอร์คาร์หรือว่ารถนักแข่งอะไรแบบนี้นะคะ ต้องบอกว่าโดยรวมๆแล้วนะคะ ใครที่ชื่นชอบความสปอร์ตนะคะ ห้ามพลาดกับคันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันค่ะว่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะ และด้านหลังเมื่อกี้ที่จะเข้ามาก็ใช้ระยะเวลานะคะ นานนิดนึงนะคะ เพราะว่าต้องยัดร่างตัวเองเข้ามาในนี้นะคะ แล้วก็เวลาที่เรานั่งค่ะ ก็ต้องบอกตรงๆนะคะว่าไม่ได้มีความสบายค่ะ รถคันนี้ก็อาจจะเหมาะกับนั่งแบบสองที่นั่งมากกว่านะคะสำหรับด้านหลังก็ยังพับเก็บของได้นะคะ หรือว่าถ้าจะนั่งด้านหลังจริงๆค่ะ ก็จะเห็นแบบเมย์เลยค่ะ เมย์สูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็คือติดแบบนี้เลยนะคะ แต่แน่นอนค่ะว่าความสปอร์ตนะคะ ก็ต้องแลกกับพื้นที่แหละค่ะ ก็ถือว่าคุ้มนะคะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ เป็นปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์วิ่งน้อยเพียงแค่ สามหมื่น กิโลเมตรเท่านั้น มาพร้อมกับราคาพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้อยู่ที่ สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท พร้อม Warranty ยังเหลือยาวๆถึงเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ เลยนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบความสปอร์ตนะคะ แถมขับเคลื่อนแบบสี่ล้อไม่ควรพลาดกับรถคันนี้เลยค่ะ รีบมาชมรถที่โชว์รูมของเราก่อนได้นะคะ BENZ NK ที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยค่ะสำหรับวันนี้เมย์ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ